สวัสดีครับพบกับผมนาย Sittikan นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ตะลุยเซิร์ฟ อี พี สองกันนะครับ วันนี้เราก็มาเปิดตัวอยู่บนต้นไม้ ไม่รู้ว่าเหมือนเทปแรกหรือเปล่านะจำไม่ได้ เอามา เราก็ ไปลุยกันเลย ก่อนหน้านี้ผมก็ไปเล่นมานะครับ แล้วก็เจอคนฝรั่งคนหนึ่งคิดว่าผมเป็นผู้หญิงจริงๆนะ เขาเลยช่วยผม ช่วยผมใหญ่เลย ช่วยจนผมขึ้นที่หนึ่งอะ มา ลอง แบบนี้ผมเกลียดมากเลยนะ บอกชัดๆเลยว่าเกลียดมาก เกลียดด่านนี้มากๆ อืม แบบนี้ที่ผมเกลียดเพราะว่า อะไรหลายๆอย่าง มันไอ้นี่นะ มันได้ของดีก็จริงแต่ว่า มันจะแหลก แล้วก็เวลาวางบล็อกไปอีกเกาะหนึ่งอ่ะ มันจะหาย เน็ตผมไม่ดีด้วยแหละ ที่เห็นตั้งแต่ part แรก ผมไม่ได้แกล้งนะ ไอ้ที่มันสลับอ่ะ เออ มันเป็น มันเป็นของมันเอง มันควบคุมยากนะ เพราะว่าเน็ตไม่ดี แล้วก็ โทรศัพท์ก็ไม่ใช่ว่าจะดี ก็เลย อาจจะอัพคลิปยากนิดนึงนะ ในบ้านผมจะไม่สำรวจนะ เพราะว่า ในพวกนี้มันไม่มีกล่องอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรซ่อนอยู่ มีแต่ความมึน พวกคนที่ไม่เคยเล่นด่านนี้ก็จะ ตอนนี้ต้อง คือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ก็จะเข้าไปในตัวบ้าน ตอนนี้ผมหาวิธี วิธีที่จะ ไม่ ไม่ให้ตัวเองวางบล็อกแล้วตกลงไปนะครับ คือ ทำอย่างนี้นะครับ ผมอยู่ห่างจากไอเนี่ยหนึ่งบล็อก เนี่ยหนึ่งบล็อกฟึบ ห่าง โอเคอย่างนี้ แล้วก็อ้าเนี่ยไงมันจะหายไปอย่างนี้ มันน่ากลัว เออโอเค แล้วก็จะมาหา เอ้ย หาของจำเป็น อ้าว อ้าว ชนะเฉย ยังไม่ทำอะไรเลย แค่กำลังจะไปฆ่าคนก็ชนะแล้ว คืออะไร แป๊บนึงนะขอกินน้ำแป๊บ อืม เป๊ปซี่อร่อย โฆษณาเลย ของประจำบ้านผม อุ้ย แมปนี้อย่างเกลียด แต่เกลียดไม่เท่าด่านนั้นนะ แต่ก็หนักเหมือนกัน ที่ผมเกลียดเพราะว่า อย่างเงี้ยไม่ค่อยเกลียดหรอก เพราะว่ามันมีคนอยู่ข้างๆแค่คนเดียว แต่ถ้าเกิดมันมีคนล้อมอะ ตายอย่างนี้ นั่นไงแหลก ตายแล้วก็แหลก แหลกมากๆ ถ้าเกิดมีคนล้อมมาอยู่ก็ เตรียมตัวนะครับ ถ้าเกิดเก่งไม่พอก็ ตายคำเดียว นั่นไงมาแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บเลย หยุด หยุดอยู่ตรงนี้ หยุดอยู่กับ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่าอย่า โง่กันนะโง่กันนะ อย่าอย่าตีอย่าตีอย่าเปิดกล่องอ่ะอย่า ไอ้จั่ว ช่วงไร ถุย ไอ้เจ้าช่วงไร โอ้แมปนี้แมปที่รัก คราวที่แล้วผมเล่นแมปนี้แล้วก็ชนะนะครับแต่ขอเวลาเวลาก็คงจะไม่เหมือนอย่างนั้น เพราะมันยังไม่เริ่มสามสิบวิอ๋อ อย่างนี้ผมไม่รู้นะครับว่าจะมีคนอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่านะไอ้ตรงที่ผมชี้อยู่ตรงนั้นอะ ถ้า มันมีไม่มีถ้าเกิดเน็ตผมดีมันก็จะเห็นแบบ แบบนี้ครับก็จะเห็นแบบผม มีคนอยู่ในกระจกอย่างผมนะแต่ว่า ผมแหลกก็เลยต้องก็เลยไม่เห็นก็เลยต้องวัดดวงเอา งั้นผมต้องรีบหยิบของ แล้วก็เกาะมาหนึ่งอย่างแล้วก็อย่าเพิ่งสนใจ ก็ไปฆ่ามันถ้ายังไม่มีกลับไป <laughs> เอาของ ควรดูให้แน่ใจนะว่ามีไม่มี พวกของที่เป็นทองผมจะไม่ไม่สนใจนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมีของทองผมก็จะใช้ดาบไม้ก่อนถ้าเกิดมีของทองผมใช้ไม้ก่อนเลยเพราะว่ามันมันอยู่นานกว่า ผมก็เอ้ย ลองมาหลายครั้งแล้วนะครับ ลองมาหลายครั้งแล้วนะครับ เรื่องความคงทนของทองกับไม้ ผมใช้ทองใช้ไม้แล้วอยู่นานกว่าใช้ของทองนะครับ ไอ้ ก็เห็นผมเงียบไม่ต้องไม่เป็นไร พยายามหาหาอะไรพูดแต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไร เดินยากนะ ปุ่มมันเล็กแล้วนิ้วผมใหญ่ เออ ส่วนเรื่องที่ผมบอกว่าจะอัดหน้าจอนะครับ ตอนนี้ก็เจอมีโปรแกรมที่เล็งไว้แล้วว่าจะโหลดมาทำ แต่ว่าตอนนี้คอมคอมผม เรียบร้อยไปแล้วนะ เข้างานซ่อมคอมไปเรียบร้อย แต่ปัญหาตอนนี้คือผมยังไม่มีไมค์ด้วยนะครับ ก็กะจะซื้ออยู่ราคา ก็ พอสมควร พันเก้า เก้าร้อยกว่าบาท ผมถนัด ผมถนัดไอ้นี่ครับ ไอ้ไมค์ที่ติดกับกับหูฟังนะครับ เพราะว่า ผมไม่ไม่อยากแยกนะครับ เพราะว่าโต๊ะคอมของผมมันเล็ก อ้าว สาม สอง หนึ่ง อะไร เกิดอะไรขึ้น อ้าว เอาหลุด เดี๋ยวตัดแป๊บนึงนะครับ สรุปว่าหลุดก็เมื่อกี้ก็ช่างมัน ไหนๆเวลา คิดมันก็เยอะพอสมควรแล้วแปดนาทีแล้ว ก็มาเล่นอันนี้แล้วกันนะ เออ ผมเนี่ย คือผมเปิด เออ ผมเปิดเซิร์ฟของตัวเองแล้วนะครับ เซิร์ฟเข้าได้ยี่สิบ ยี่สิบคนนะครับ เพื่อนผม ที่รู้เรื่องก็มีอยู่ประมาณสามคนก็อยากให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้ามา เดี๋ยวผมจะ แจกไอ เดี๋ยวผมจะแจกไอดีด้านล่าง ด้านล่างคลิปนะครับ โอ้ย ด้านล่างคลิป หรือถ้าเกิด ถ้าเกิด ผมจะเล่น สะแบบนี้สามครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิด เกิดเวลามัน มันมากกว่านี้ก็จะอ้าย ก็จะแจกไว้ทางด้านล่างคลิป หรือ หรือไม่ถ้าเกิด เวลามันยังเหลือเนี่ย ผมก็จะ ให้ดูผ่านคลิปไปเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ผมจำกัดนะครับ เรื่องเวลา เพราะว่าเคยมีคลิป มีคลิปหนึ่งของผมยาว สิบแปด นาที ก็ ก็ลองอัพ คลิปนั้นลงดูคลิปนั้นสนุกมาก แต่ว่าว้า คลิป แต่ว่ามันไอ้นี่นะครับ อัพโหลดไม่ได้ มันบอก มันบอกว่าไฟล์ขนาดใหญ่เกิน ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้นะ แต่มันบอกอะไรใหญ่เกินไม่รู้ น่าจะไฟล์ใหญ่เกิน ผมรอมันต้องนานนะครับ ที่จะอัพคลิปนั้น น่าจะต่อจากคลิปของ เอ่อ น่าจะต่อของคลิปที่ ผมเล่นได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ น่าจะเป็นเอามาต่อนะครับ น่าจะเป็นตอนที่ผมลง ลงคลิป เอ่อ Minecraft เอาชีวิตรอดแบบพิเศษนะคะ ตอน ตอนที่สอง ซอมบี้เพื่อนรักอะไร ตอนนี้ลองกลับไปดูได้นะ ผมตอนนั้นผมแคสกับเพื่อน แล้วก็คลิปอะไรที่ผมยัง ยังทำไม่เสร็จก็ต้องขอโทษนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่วงปิดเทอมแล้วเรามาเล่นด้วยกันไม่ได้นะ ผมถึงได้เปิดเซิร์ฟนะครับ ผมจำได้แล้ว เมื่อกี้ผมไปดูมานะครับว่า ว่าเป็นตอนที่เท่าไหร่ที่ผมพยายามจะอัพคลิป สิบแปด นาที เอามา เอาเป็นว่าเราก็จะจบไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาเนี่ยครับ ไอ ดี เซิร์ฟ เซิร์ฟของผมนะครับ ก็คือ แป๊บนะ ก็คือ บี สองเก้าหกห้าเจ็ด จุด L E E T จุด C C นะครับ ลองเข้ามาเล่นกันได้ ตอนนี้ผมยังเล่นไม่ได้ ยังเข้าเล่นเซิร์ฟตัวเองไม่ได้ เนื่องจากว่ามัน เน็ตผมกากมากอะ เพราะว่าบางทีมันก็หลุดแบบเมื่อกี้ แล้วก็โทรศัพท์ไม่ดี เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สำหรับคน คนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ คนที่รักก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไป ก่อนนะครับ ครับ นี่ราคาหูฟัง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ก็พูดติดขัดก็ต้องขอโทษนะครับ เดี๋ยวคลิป คลิปหน้าคงจะไม่เป็นอย่างนี้ ลาก่อนนะครับ